สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีทีวีดิจิทัลเพื่อการศึกษา AYA2 Channel โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต2ค่ะสถานีทีวีดิจิทัลเพื่อการศึกษาของเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปข้อมูลข่าวสารทางการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆในสังกัดรวมไปถึงเผยแพร่ต่อสาธารณชนสามารถติดตามได้ทางสถานีทีวีดิจิทัลเพื่อการศึกษา AYA2 Channel ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เมื Be ent, e ่อ e <The S 2> ชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญเกียรติยศคำสอพอทอใช้เวลาสั่งสนมน,นานอุดมการสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ มีชีวิตทำสิ่งสรัางสรรก้าวตามมิทันโลกจี่เปลี่ยนไปมีไม่รีที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้เพ้่อนของทุกคนจะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมัน่นเคลียนและอดทนคุณานทา พัฒนาเยาวชนของไทยให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสงสารคนการศึกษาขั้นตอนพื้นฐานสอนให้คนคนพบตัวตนเยาวชนจะเป็นความหวังของชาติใน ชีวิตอำสิ่งสั่งสัคนตาวตามนิทันโลกจิ่เปลี่ย